สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วค่ะ ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกบัวปทุมรัศมีสองนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกันกับปทุมรัศมีคลิปแรกนะคะ ก็เป็นอันนี้ค่ะ คลิปนี้ที่อัพลงไปแล้วนะคะ ทีแรกป้าศรีก็ว่าจะเอาจะจะไม่ทำคลิปนี้ลงแต่คิดไปคิดมาอ่ะอัพลงดีกว่าค่ะ เผื่อใครยังไม่เคยทำกลีบแบบนี้ก็จะได้ดูค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ อันนี้เป็นเนื้อทรายตาเพชรนะคะ เราก็ตัดที่ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน สามเซนติเมตรค่ะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนำมาคล้องเส้นที่สามค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบนของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดล็อกไว้เลยค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ก็ได้สี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยเส้นล่างของสี่เส้นนี้นะคะ ลงมา เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นที่จะหยิบขึ้นมาทับไม่มีแล้วนะคะ ก็เหลือสามเส้นด้านบน เราก็หยิบเส้นล่างของสามเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดทั้งเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ก็สอดเข้าช่องที่หนึ่งก็ไปโผล่ช่องที่สามนะคะ แล้วก็รวบมาค่ะ เราก็ดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ กระชับแล้วเราก็พลิกมาแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จับขึ้นมาสี่เส้นแบบนี้นะคะ หยิบเส้นทางขวาค่ะพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมจนครบทุกเส้นเลยนะคะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ก็เหลือสามเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นทางขวานะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็มาโผล่ในช่องที่สองนะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็มาโผล่ในช่องที่สามนะคะ เราก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็มาดึงด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่อง แบบนี้นะคะ ไปตามแนวเขาค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ แล้วเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ดึงให้กระชับขึ้นอีกค่ะ ก็จะประมาณนี้ กระชับแล้วเราก็จะมาตัดปลายส่วนเกินออกไปเลยค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของกลีบนะคะ นี่ก็เป็นริบบิ้น กากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู นะคะ สีเขียวสีขาวก็เป็นเนื้อทรายตาระฆังค่ะ ตัดสีละแปดเส้นยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปใต้ ปลายที่เราตัดเหลือไว้แบบนี้นะคะ ป้าศรีก็ใช้ ด้านสีเขียวไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวป้าศรีก็จะสอดให้ครบทุกเส้นแล้วเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ ก็สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำ ในส่วนของ เกสรด้านในเลยนะคะ พลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดมาค่ะ ไม่ต้องข้ามนะคะ เส้นต่อมาค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็ให้เป็นเส้นตรงนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นนะคะ เป็นเกสรบัวง่ายๆเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ได้สอดเส้นนี้นะคะ สอดเส้นเขาอยู่ด้านในค่ะ นี่ค่ะ เราถอยตรงนี้ออกมาก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเส้นเดี่ยวเขาก็จะสอดง่าย เป็นเส้นคู่ก็จะ ก็ลำบากนิดนึง เราก็จัดดึงให้เขา เท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไปสามเส้นนะคะ จะลอดมาสามช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกไปแบบนี้นะคะ เราก็จะจับโค้งมาด้านหน้าค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในกลีบถัดไปค่ะ เราก็จะดึงมาก็จะได้แบบนี้นะคะ กลีบต่อมาค่ะ สอดไปในกลีบถัดไปค่ะ ก็ทำเหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะ พลิกไปด้านหลังค่ะ โค้งกลับมา กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ กลีบที่สอดเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจัดให้เขา เท่าๆกันค่ะ ก็เท่ากันแล้วนะคะ งั้นเราก็ตะแคงมาเลยค่ะ เราก็จะหยิบ จับ ชี้มาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้งมาเป็นกรวยค่ะ เราก็จะสอด เข้ามาตรงเส้น เข้ามาตรงเส้นด้านล่างนี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำวนมาทางซ้ายนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็พลิกมาดูค่ะ ว่าเท่ากันไหม ก็ไม่ค่อยเท่า เราก็จะจัดให้เท่าๆกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้น เราก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ โค้งไปด้านล่างค่ะ สอดย้อนขึ้นไปค่ะ จับปลายให้เท่ากันนะคะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ ก็เท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำ กลีบสุดท้ายค่ะ ก็สอดเหมือนเดิมค่ะ แต่วนมาทางซ้ายนะคะ จะได้ไม่เกะกะค่ะ ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ค่ะ เราต้องจับปลายเท่าๆกันนะคะ ไม่งั้นเขาจะ ออกไม่พร้อมกัน เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จะได้แบบนี้เดี๋ยวจัดกันค่ะ จัดให้เขาเท่าๆกันค่ะ ต้องค่อยๆดึงค่ะ ก็เท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บปลายเลยค่ะ ก็ตัดไว้ให้เหลือสามเซนติเมตรนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่เหรียญที่หลังได้เหมือนดอกอื่นๆเลยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จับ กลีบที่สองให้ดึงๆออกมาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามน่ารักทั้งสองดอกเลยค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมคลิปของป้าศรีจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ